ลองช่องลุงใจกล้านะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆในวัดไร่ขิงนะครับลุงใจกล้าจะค่อยๆ พาท่านชมไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไร บรรยากาศรอบๆของวัดไร่ขิงนะครับ ซึ่งจะเป็นทางเดินไปริมน้ำนะครับ ก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเร็วนิดนึงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่พยายามจะไม่ให้เร็วมากนะครับ ลุงใจกล้ากำลังจะเดินกลับไปที่จอดรถนะครับ ก็จะพาท่านชมไปเรื่อยๆ ว่าบรรยากาศภายในวัดเป็นอย่างไรบ้าง
การศึกษา นิสิตสามเณร และผู้ที่ขาดโอกาสในการศึกษา ทั่วทั้งประเทศไทย ปัจจัยที่โยมได้มาทำในวันนี้นอกจากว่าจะได้ ส่งเสริมการศึกษาพระสงฆ์สามเณรก็ยังจะได้บำรุงพระศาสนา มี
เดินไปเรื่อยๆนะครับลุงใจกล้ากำลังจะเดินเข้าโบสถ์นะครับ ก็จะมีคนมา ถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนๆค่อนข้างน้อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้าย อาจจะมาช่วงเย็นๆก็ได้ครับ นี่รอบโบสถ์พระอุโบสถนะครับ ก็จะมีการทำถวายสังฆทานนะครับ พุทธศาพุทธศาสนา เอ่อคนเราชาวพุทธนะครับ ก็ต้องทำบุญนะครับ ตามหลักพุทธศาสนานะครับ งานประจำปีวัดไร่ขิงนะครับ ครับ ป้ามีหนวดนั่งรออยู่นะครับ ครับ ป้ามีหนวดนั่งรออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปออกทางนะครับ ทางเข้าห้ามออกนะครับ จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ทำบุญถวาย สังฆทานและผ้าไตร ชุดละหนึ่งร้อยบาท ก็นับว่าเป็น วิธี อย่างหนึ่งที่สร้างความสุขสบายให้กับผู้ที่ร่วมทำบุญ นะครับ ไม่ต้องไปหาของมา ทางวัดจัดให้เลย แล้วก็ใช้หมุนเวียนนะครับ ครับ อันนี้ก็รอบๆนะครับ รอบๆพระอุโบสถ โอ้โห เข้าแถวรออะไรกันไม่เข้าใจขอดูก่อนนะครับ
สถานที่ ที่ เราเดินทางมาก็คือจะมีประชาสัมพันธ์
ผมไม่แน่ใจเข้าแถวรออะไรกันอาจจะเป็นการ
เป็นศูนย์กลางก็คือศาลพระอุโบสถ
แจกกะละแมฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ส่วนซ้ายมือขวามือก็จะมีประชาสัมพันธ์ชวนเชิญ ให้ท่านได้มีโอกาส รับทราบในสถานที่ว่ามีอะไรบ้าง ในสถานที่มีอะไรพร้อมที่เราจะปฏิบัติ
ตำนานความอร่อย ไม่แน่ใจแจกฟรีหรือเปล่า
บนละครลำบนละครยก บนประทัดเหล่าพวงมาลัยช้างม้าผักแดง อยากจะบนทำบุญเป็นเงิน ทำบุญซื้อที่ดิน ในปีนี้ทางวัดได้จัดไว้เป็น ส่วนน้อย นะส่วนน้อย
ก็คงต้องขอจบคลิป
ไม่ต้องไปเดินหามากมาย
นี้เพียงเท่านี้นะครับ
แถบขวาแถบซ้ายจะมีทำบุญซื้อที่ดินทำบุญเป็นเงิน
อาป้ามีหนวดครับ โอเคนะครับ
ถ้าทำบุญเป็นเงินเนี่ย ก็จะ ให้ไปทำบุญที่มูลนิธิ
ครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ในปีนี้นะไปทำบุญที่มูลนิธิ
กดกระดิ่งให้ลุงใจกล้าด้วยนะครับสวัสดีครับ